Yeah, all day and all night We'd stay up, it felt so right We were so young, we were so dumb We would get drunk and then hook up We were okay, we were, okay. we were alright Till the sunrise, we were in love. Couldn't stop us, like a good drug. Never run. We hook up in my car, drive it so far. Play your guitar, you me wait too much fun. เอาละครับครับสวัสดีเหล่าผู้เล่นอ e ีฟุตบอล2024ทุกท่านเลยนะครับผมนะัดดูเดินครับและคลิปนี้ก็จะพบกับกองเต้โชทม์ครับพูดได้เรียกได้ว่าเป็นผู้สานต่อกับอาเกเรเล่นะครับก็สไตล์คล้ายกันเลยนะแล้วก็ร่างโชทมมล่างนี้จะเก่งหรือเปล่าจะเป็นยังไงนะครับได้มาคุมหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับสําหรับ เอ็นโกโลกองเตจากรายการ ACL หรือว่าลีก AFC นั่นเองครับเอาละครับโลโก้กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับเดี๋ยวมาดู e n ็นโกโลกองเตกันนะครับพอยที่ได้เนี่ยหลังจากอัพมาแล้วก็52นะครับแล้วก็เพสสไตล์ของกองเต้เนี่ยก็จะเป็นบล็อกทูบล็อกนะครับแล้วก็ในตำแหน่งการเล่นเนี่ยก็จะเล่นกองกลางได้กลางรับได้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมเชีรยไปทางกลางรับมากกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูการอัพสเตตกันก่อนนะ ในการอัพสแตทของกองเต้นะครับผมจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากผมจะอัพเดิมๆของเขาเลยนะครับจ่ายบอลสี่เล่มบอลสีเดคกเลืี้สีนะครับแล้วก็ส่วนของโลบอดี้สเตนก็จะเป็น8นะครับอันนี้อัพเลยจำผิดไงอ่าอัพเป็น8นะครับแล้วก็อาร์ิอัสเตนเนี่ยก็จะเป็น4ครับมีไว้ก็ดีครับเพราะว่าเป็นกลางร,รับยังไงก็ต้องมีค่าความแข็งแๆนะครับแล้วก็ไอเลือกป้องกันเนี่ยก็เป็น12ไปเลยพลังสูงสุดเนี่ยก็จะเป็น95นะครับ ไปบูตทีมบูสเตอร์แล้วก็จะเป็น99พอดีครับแต่ผมไม่รู้นะว่าใช้โค้ดคนไหนแล้วพลังจะขึ้นไปร้อยอันนี้ไม่รู้จริงนะครับแล้วหลังอัพเสร็จแล้วก็จะมาดูไส้ในกันดีกว่านะครับการหาช่องเนี่ยน้อยมากมากเองนะแล้วก็การควบคุมบอลเนี่ยเ9เลี้ยงบอลแ4่ครอบครองบอล79นะแล้วก็ส่งสั้นนะครับเป็น82นะแต่ที่มันเป็น83มเพราะว่าผมใช้อันเตต้าอยู่นะครับแล้วก็ส่งยาวเนี่ยอยู่ที่78นะครับ อ่าแล้วทีนี้ผมก็จะขอข้ามเรื่องเกมลุกก่อนเลยนะครับก็สแตตโมงบอลจบสกอร์เนี่ยโคตรน้อยเลยครับ60หมดเลยอ่าแต่การยืนเกมรับครับ96เลยแล้วก็เข้าปะทะ98ดูดัน97แล้วก็การมีส่วนร่วมในเกมรับเนี่ย93นะครับถัดมาก็จะเป็นความเร็วครับความเร็วอยู่ที่86นะครับเป็นบูสเตอร์แล้วนะอ่าแล้วก็สปีดต,ต้นเนี่ย83 คิดพาวเวอร์เจ็มจ้ำเความแข็งแกร่ง81ดสิบเอ็ดบาลานซ์แปนะครับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของสเตอร์มินานะครับสเตอร์มินาเนี่ยก็96เลยครับสเตอร์มินาจริง,รงๆแล้วเป็นจุดเด่นของกองเต้ a, ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแล้วก็บวกบูสเตอร์ไปอีกเนี่ยก็จะเกือบ99เลยนะ96ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วแหละสำหรับสายบ็อกซ์บ็อกนะครับแล้วก็การใช้เท้าเนี่ยกองเต้ Gong a, ถนัดเท้าขวานะครับแต่ซ้ายเนี่ยใช้ได้แค่าปานกลางนะแล้วก็จะเป็นนานๆครััง้งนนนนะะครรรบสส่วฟอ์์มก็็จเปแตดดา การป้องกันอาการบาดเจ็บก็จะเป็นโลนะครับก็แกช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าจะเจ็บง่ายนะเออมันไม่เหมือนกับตอนที่แกอยู่เลสเตอร์กับย้ายไปเชลซีใหม่ๆโคตรทีกเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยยอมรับว,ว่าแกเจ็บง่ายมากอาจจะเป็นเพราะว่าสรีระตัวแล้วก็เป็นกลางรับด้วยอ่ะแล้วก็บูสเตอร์ของเขานะครับก็จะเป็นดวนครับบวกยึดตำแหนง่งเข้าปะทะสปีดสตมินานะครับอย่างละ2นะ อ่าแล้วก็สกิลของมาร์เก็ลเล่นะครับก็จะมีดับเบิลทัสมีวันทัสพาร์ตนะครับอ่าทอนพาร์จ่ายทะลุช่องเวกเตอรพาร์จ่ายน้ำหนักดีนะครับแล้วก็พิกไฟคลอสอ่าแล้วก็มีแมนมาร์กนะครับก็คือวิ่งไปประกบคู่ต่อสู้นั่นเองมีอินเตอร์เซชั่น แล้วก็มีสไลด์เทคกิ้งนะครับแล้วก็มีสกิลเวลาเคลียร์บอลที่ตัวเองอยู่ในท่าที่ไม่ถนัดนะครับแล้วก็สกิลสุดท้ายครับไฟติ้งสปิริตนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของการเพิ่มสกิลนะครับบวกสกิลยิงไกลมาก็ได้หรือว่าแอร์เลสูเปอร์ลิตี้ก็ดีนะครับแอร์เลสูเปอร์ลิตี้เนี่ยมันช่วยในการเล่นลูกกับอากาศนะครับเพราะว่าไอกลางรับเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีดวลกับอากาศบ้างอยู่แล้วนะครับมีไว้ก็ดีครับแล้วก็พวกสกิลยิงไกลนักเคลิ้มช็อตดิฟฟิ้งช็อตอะไรเงไกล เอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงรีวิวนะครับฟีลลิ่งในการเล่นของไอ้กองเต้นเนี่ยกับมาเกเตเล่นะครับก็คือความรู้สึกเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยเป็นนักเตะส,สไตล์แบบกลางรับตัวเล็กเนาะแต่ว่าไอ้ตัวของมาเกเตเล่กับกองเต้นเนี่ยเขาจะมีความคล่องตัวนะครับคล่องตัวสูงแล้วก็ในเรื่องของเกมรับเนี่ยถือว่าหายห่วงได้เลยนะครับเพราะว่ากองเต้นเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าเกกะหรือก็คือถ้าใครเคยเจอ2คนเนี่ยนะครับไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเวลาต่อบอลเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกเลยว่านะเออ,อมึงต่อบอลยากจังวะ ทำไมมาเกเรเลเร่มันเกะกะจังวะเออกองเต้เกะกะจังวะนะครับเนี่ยจังหวะน,นี้ก็สกัดแบบถือว่าเป็นการ,รับที่สกัดบอลได้ค่อนข้างแน่นเลยนะครับแต่ว่าตัวของกองเต้เนี่ยลางนี้เขาจะผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยประทะเขาจะเป็นสายแบบดักบอลมากกว่าดักบอลสกัดบอลน,นะครับอ่าเดี๋ยวดูจังหวะน,นี้ก็ได้ครับ แล้วดูตัวของกองเต้ครับเนี่ยเขาจะดักบอลเลยครับเนี่ยดักง่ายๆอย่างนี้เลยครับ <S <S คือเขาจะคอยแบบเกะกะการต่อบอลของผู้ต่อสู้ตลอดเวลาแล้วก็ข้อดีอีกอย่างนะครับเป็นตัวที่เน้นตามมือแบบง่ายมากๆเวลาเราวิ่งแบบตัวเปล่าไปดักบอลอเงี้ยควบคุมตัวไปดักบอลเนี่ยอาเกเกเล่เขาเป็นตัวที่คล่องอ่ะเออแล้วเราแบบจะขยับซ้ายขวาเงี้ยมันตามนิ้วอ่ะมันรู้สึกแบบว่าตัวมันเข้ามือเออเนี่ยควบคุมแบบการดักบอลได้ดีมากๆนะครับคือบาลานซ์เขาเยอะนะ แล้วก็ความคล่องตัวเขาเยอะนะครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก็ได้ครับเนี่ยผมพ<ม>บุมแล้วฮะเนี่ยผมดักเอาครับเนี่ยคือมันเป็นตัวที่แบบว่าดักมันนะเออดักตามือดีนะครับจักไหมโอ้โหหนุดว่ะแล้วก็อือหือติดเซฟนากาโมร่ามาสามทานนะครับโอ้โหอ่าแล้วก็ในเรื่องของลูกอากาศนะครับต้องขอบอกว่าเออตัวมาเกเล,เลิเล่เขาก็ตัวแค่นั้นนะเนาะ คือเค้าตัวนิดเดียวครับแล้วถึงจะมีสกิลแอเรียซูเปอร์ลิตี้เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะชนะไหมวะนะครับก็จุดอ่อนของมาเกนเล่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าก็เป็นเรื่องของลูกกาอากาศเ่ยแต่ว่าลูกจ่ายเออลูกจ่ายเขาก็เด็ดน,นะเออส่งสั้นส่งยาวนี่โคตรแน่นเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีสกิลจ่ายบอลค่อนข้างครบนะเนี่ยจังหวะนี้ก็จ่ายทะลุให้เอ็มบัเป้เข้าไปยิงครับ แล้วก็การรีวิวของผมนะครับก็มีประมาณแค่นี้นครับคือตัวของมาเกเลเล่เนี่ยเขาเป็นตัวที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะก็คือเรื่องบอลเสร็จจ่ายต่อเรื่องบอลเสร็จจ่ายต่อมีแค่นั้นเองครับเพราะว่าสกิลยิงไกลหรือว่าการจบสกอร์เนี่ยแม่งค้นแบบโคตรน้อยเลยแล้วก็คิพเวิร์เนี่ยอยู่ที่73ผมพยายามยิงไกลหลายรอบแล้วเออแล้วก็จังหวะเนี่ยคนจังหวะยิงไกลเนี่ยต้องยอมรับว่าแม่งโคตรน้อยเลยนะครับ มันเป็นเพราะว่าไอเกมลุกของมาเกเลเล่อ่ะมันแค่60กว่าเออจะมาเติมเกมลุกเนี้ยมันก็โคตรยากอยู่แล้วครับยิ่งไปยืนเอเอไม่ใช่เอเอไปยืน DMF นะครับโอกาสยิงไกลเนี่ยมันก็น้อยมากๆอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่ได้ยิงไกลดีเท่าพวกแบบอ่ากลางรับเนี่ยต้องใครวะคาเซมิโร่เออคาเซมิโร่แล้วกันไม่ได้ยิงไกลโหเท่าคาเซมิโร่ด้วยนะครับแต่ว่ามันก็แลกด้วยกับความคล่องตัวของมาเกลเล่ที่วิ่งสกัดวิ่งไวนะฮะคือแบบ ไม่ใช่มาเกนเล่เออกองเต้ชอบจำสลับกันและหน้าคล้ายกันด้วยนะโอเคคือไม่เชื่อว่าหน้าคล้ายกันหรอกแต่พอมันดูไกลๆแล้วมันเหมือนกันเนี่ยนะครับก็มีประมาณนี้ครับเป็นตัวกลางรับที่โอเคถือว่าทําหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับแล้วก็จ่ายต่อหน้าที่ของเขามีแค่นั้นละครับแล้วก็สเตอร์วินาเนี่ยค่อนข้างสูงเล่นได้ทั้งเกมอยู่แล้วไฟติ้งซาบิลิตก็มือนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเลยสําหรับมาเกนเล่นะครับแล้วก็ถ้าจะเล่นกลางคู่เนี่ยต้องเล่นคู่กับ อเอาชเชตเตอร์ไม่ก็เล่นกลางรับคู่ไปเลย,เลยก็คือเป็นคู่กับอาร์คเมนนะครับเพราะว่าไอ้บ็อกซ์ทูบ็อกซ์เนี่ยยอมรับว่ากลางรับที่เป็นบ็อกทูบ็อกซ์เนี่ยบางจังหวะเขาเติมขึ้นไปไงพอเขาเติมขึ้นไปแล้วเราโดนสวนเนี่ยหายไปเลยเท่ากับกลางรับเราหายไปเลยนะครับก็ให้ระวังเล่นมีนิดนึงถ้าเราจะเล่นแบบเล่นตัวเดียวได้ไหมเล่นได้ส่วนตัวผมว่ามันเล่นได้แต่ว่าโอกาสโดนสวนมันก็จะอาจจะมีมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเล่น กองกลางคู่กันก็เล่นกับออเชนสเตเตอร์ไปจะได้ช่วยกันรับได้นะครับเพราะว่าออเชนสเตเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้เติมสูงอะไรขนาดนั้นนะครับคู่กับทีเีผมว่าไม่เหมาะเลยคู่กับกองกลางที่เป็นทีเีไม่พูดจะไม่เหมาะเลยนะครับอยา่าไปหาทํานะครับจริงๆมันก็แล้วแต่คนนะ่ะเออถ้าเราคุมทีมดีมันก็ได้แหละนะก็การรีวิวของผมก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับมาเจอกันในคลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ